ครับตอนนี้เราก็ อาหารสำเร็จแล้ว <laughs> ด้วยความอนุเคราะห์จากยาย <laughs> ยายอุไรนะครับ บ้านกอกอันนี้ก็ อันนี้เขาเรียกอะไรตา ป่ายายที่ป่าเผา
ปลาเผา
จ้าปลาเผา
ทำ
มา
คลุก
จ้ะ
นั่งตัวนี้ตัวแก
เกลือ
เดี๋ยว
ทำไปเลยครับเดี๋ยวก็วางกันมานั่งคลุกเกลือครับแล้วก็เอาไอ้อะไรนะไอ้
ตะไคร้ยัด
ตะไคร้ยัดปากยัดท้องยัดใส่
ไส้ ยัดไส้จ้ะ
นะครับ
เอาหนูวางอย่างนี้เลยนะจ้ะเนาะ
นี่ ซีเฮอร์นี่เป็นโอเคโอ้วางกับพื้นเนี่ยโอ้เนี่ย
จ้ะ
ชอบเลยเหมือนคนอินเดียเขาวางกินใบตอง
ทุ่งนาทุ่งนา <laughs> กินที่ทุ่งนา
อันนี้ก็ร้อนๆร้อนครับอันนี้อ่ะตากินให้ผมดูดา ปลา
กิน
อะไรครับอันนี้เนี่ยมีก้างไหม
ปลานิล
ลอก
กลางมีแต่
มายาย
หนัง
มันกลางใหญ่
มากินนะอ่ะไอ้นายมากินลูก
ลอกหนังมันออกก่อนครับ
ลองน้ำก่อน
ครับเอา
โอเคนี่ครับ
ถ้าจะเอาเกล็ดมันออก
ปลาวานปลานิ
ครับ picture little bit
มัน
ล
นี่นะมันสุกโพด
ทุกคนเนี่ย
ครับ
ซุปโพดนี่ฉันก็กลัว
ไม่เป็นไรดอก ว้าย
สุกโพด
จะไม่ซุป
โอ้ย
ถ้ามันไม่สุกโพดหนังมันจะลอกออกไม่มีเนื้อติดเลย
ร้อน อร่อย อร่อย <laughs> อร่อยครับคุณชู ชอบ กินไหมลูกหิวยัง ใส่เกลือแล้วเค็มพอดีครับป๋าดา
พากัน กินบ่อยจ้ะ
เค็มพอดี
จูนไปเอาเกลือมาให้ยายอีกไปลูกไป
อย่างนั้นนะครับถึงว่าคลุกเกลือแล้วมันต้องหาแนวจิ้ม
อู้อยู่ตรงนี้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
หวาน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 
เดี๋ยวยาย
หวานครับหวาน
เดี๋ยวยายไปเอาอีก
กิน พอพูดบอกมาปุ๊บตอนนี้คาดว่าจะขายได้ไปเรื่อยๆเนาะยายจ๋า
ครับ
จ้ะ
ครับใช้มือเนี่ยอร่อยดีครับบ้านนอกเอง นี่พอใส่ อร่อยไหมลูกยังไม่ได้กินครับ <laughs> ให้กินถั่ว <laughs> เพชร คุณจิ้มนี่เพชร หวานดี กลางไหม ลูกหลานครับมา เมื่อกี้วันนี้ก็มีโอกาสได้มาเยี่ยมตาหม่ำกับยายอุไรครับก็บ่อป่าสามบ่อ
โอ้ยขาวอีกเยอะ
สมคามเต็มแล้วไอ้นี่อีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวจะคุยเจ้านี่อีกทีนะครับ นี่ก็
กุ้ง
ดักกุ้งโอ้เพิ่งเห็นเครื่องมือประมงอย่างดีนะครับ แล้วก็มาหาของกินครับ อยู่ในทุ่งนานี่ครับทุ่งนา The Field นี่อยู่ เป็นนาที่เกี่ยวแล้วนะครับเกี่ยวแล้วก็ ตอนนี้ก็ฟางก็มีคนมา อัดทำอะไรทำฟ่อนเนาะ ทำฟ่อนขายครับ นี่ก็มาหา กินปลาอร่อยครับ ธรรมชาติปลาหวานครับเพิ่งเอามาเมื่อกี้ปั๊บต่อเลย วันนี้วันที่27 ธันวาคม 63นะครับ ใครว่างๆก็มาหาซื้อปลาตาได้ ตาเบอร์โทรศัพท์อะไรครับ
สีไหมนี่จ้ะสีไหมนี่จ้ะมาซื้อได้เลยจ้า
ปีใหม่มาซื้อ
093
093
428
428
4996
4996 นะครับ ตาหม่ำ 093 428
4996
4996 นะครับ วันนี้ก็ ทำประมาณ2 โลนะครับตัวนี้
ขายไม่แพงหรอกจ้าโลละ60 จ้า
โลละ 60 บาท
โลแค่ 60 บาทปลาสดๆ
3 ปลาสดๆนี่ครับโลละ60 บาท3ตัวก็โลเนาะ
จ้า3 ตัวโล2 ตัวโลก็มี
เนี่ย 3ตัว 60 บาท
จ้า
อร่อย
อร่อยหวานมาก
หวาน
เนี่ยจะหวานมาก
หวานจริงครับ แบบหวานธรรมชาติ อืม อืม อร่อยอร่อยครับโอ้อร่อยเลย แล้วน้ำจิ้มไอ้ใส่มะนาวบีบพริกขิกกาพริกมะนาวกระเทียมแค่นี้เนาะ
จ้ะ
โอเค โอเคครับอย่าลืมนะครับ ปีใหม่ โทรมาหาได้ตาหม่ำ สั่งปลาจากบ่อ
บ้านกอก
สดๆ เอาไปเผาเลยนะครับ
ตามหำบ้านกอก
ตาหมามบ้านกอกตำบลหลุมเขา ติดบ้านขาครีม
ครับ
ครับ ผมก็ดนด้านมาหาของกินของอร่อย <laughs> เคยมาที่นึงเลยครับ <laughs> อันนี้ก็แอบมาอีกมาเยี่ยมลูกศิษย์เป็นตาหม่ำเอ้าโอ้ยบ่อปลาอันยะแอะอะไรวะ ไก่หมูเห็ดเป็ดไก่โอ้สารพัดอย่างไอเห็ดไม่มีมี ผัก มะขามเทศนะครับ
ไอ้โรงตัวนั้นที่เห็นนั่นน่ะโรงเฮ็ดผมด้วยน่ะ
เออใช่มีเคยมีเห็ดอยู่เนาะขาเข้าที่แรกเห็นอยู่
ครับ แต่ว่าปีนี้ไม่มีเวลาที่จะไปหาซื้อหาทำ
ไปดูมัน โอเคเอามีเห็ดอะไรเออปีก่อนมาดูปีนี้ไม่มีเวลาครับ
โอ้
ครับอ่ะคือครับ มาซื้อมาหากันขออีกทีตามหม่ำเบอร์โทรศัพท์ 093
93 428
428
4996
4996
โอ้ยมันไหลไปหาอาจารย์อย่างนี้ตอง
ครับ ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ออกตลาดเมื่อไหร่ก็เชิญที่
ครับ